ตอนไม่มีล่ะถามหากันจัง พอมีมาปุ๊บเงียบปิ๊บ
บอกได้ขายจักเทือ
บ่ได้ขายเลย
บอก
จอดโดนโพด
อยากได้รถสูง
อยากได้โฟวิลมีไหมผมจะมาเอาเลย
ซื้อสดก็เอากี่แสนก็เอา
ผมจะเอาเดี๋ยวนี้จะเอาตอนนี้มีไหม
ผมไม่ชอบดูรูปออนไลน์ผมอยากมาที่เต็นท์เราได้เลย
โทรมาปุ๊บมีไหมผมจะมาเลย
<laughs> ตอนนี้
ถ้ามีมาแล้วโทรบอกผมหน่อยรู้ไหมพี่ทำไงพี่เมมเบอร์ไว้พอรถมาเมื่อเดือนที่แล้วเนาะพี่ก็โทรไป
ใช่
ผมเคยติดต่อไว้เหรอ
ผมไม่ได้จะซื้อ
เป็นพี่มิตรหรือเปล่านี่โทรมาหาผมทำไม
ผมถามซื้อๆอ้าวเอามาแล้ว
นั่น แต่ละแนว
อยากได้รถสูง
อยากได้โฟวิล
เป็นจังไดล่ะบัดทีนี้
มิดจับ หาคนซื้อบ่ได้เลยที่นี่นะครับกับหัวเดียวโฟวิลอีซูซู
<laughs>
ปีอะไร
ปี22
22
22เครื่อง 3,000
อ้าว
บอกว่าอยากได้ปีใหม่ๆหาปีใหม่ๆมาบัดทีนี้เงียบกิ๊บ
ครับ เงียบปิ๊บมิดจับหาคนซื้อบ่ได้เลยเอาเซลเอ็นหาผู้ซื้อนะ
<laughs> ก็คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นะคะเป็นเครื่อง
แมนจ้า
4 wheel ด้วยนะคะก็คือว่าเป็นตัวสูงสามารถขับขึ้นเขาลงห้วย
แมนจ้า เกียร์โฟวิล
คือ สูงสูงคือไปได้หมดนะคะลุย
ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับขึ้นเขาลงห้วยได้เลย
แมนแล้วนะจ๊ะเบาะหนังสวยๆแบบนี้ตัวนี้เป็นตัว
นะครับ นี่
S นะคะตัวเริ่มต้นนะคะ
แมนครับพี่น้องตัวเริ่มต้นเลยนะครับ
แมน มีกระไดก็คือยังแต่งมานะ
เฉพาะบันไดแต่งนี่ก็10,000แล้ว
แมนแล้ว
นะครับยังบ่พอเด้อแม็กยางออฟโรดชุดนี้บ่ต่ำกว่า 30,000 นะครับ
แมน
ชุดแต่งแบบ 40,000 แล้ว
จังสีก็บอกบ่ซื้ออีกเดี๋ยวโอ
เอาบัสซื้อ้นะครับ
ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมา
4 คูณ 4เท่ากับ
8 <laughs>
นั่นตกเลขแล้วเซลคอย
อันนี้ก็จะเป็นท่อแต่งมาเนาะ
พอสิ่งไทเทเนียมอีกนะครับพี่น้อง
แมนแล้วแต่งเบิด
แต่งมัดงามแห้งนะครับ
แม็กไลนงแม็กไลเนอร์ใส่มาให้พร้อม
แมนครับเหมาะกับเถ่าแก่นะครับเอาน้องเอ็นขึ้นสตาร์ทเบิ้ง
บาสเอาอีกแล้วฮะ
เหยียบพอโชว์น้ำ
อี หยังสิให้ยากๆนี่เอ็นตลอดเลยโอ้ยบอกกาอุ้ยอันนี้เลขไม้แค่ 54,000 เองนะ
ไม่หน่อย
แม่นแล้ว
54,000 นะครับผม
ปสตาร์ทได้บ่ละกลัวเด้
สตาร์ทได้สตาร์ทได้
โอ้ยกลัวเด้ปิด
บ่พุ่งบ่พุ่ง
แล้วผุงทำอย่างล่ะ
ไอ้เช็คเกียร์แล้วเนาะมันสิพุ่งได้จังได
โอ้ย ใจหายใจคว่ำ
ไม่หาหมื่นโล
ทำจังไดไปจังไดต่อบัดนี้
เอาเหยียบโชว์เพิ่นดู
ขวาบ่
นั่นละ
โอ้ย โอ้ไปซองหลังเตล่ะ
ซองแต่คนเถอะเนาะ
โอ้ยเหงื่อแตก
ต่อสิ่งเสียงหวาน
บัดนี้
ต่อสิ่งไทเทเนียม
เมื่อกี้
ครับบ่เป็นบ่ครับ
บ่ได้กลัวแล้วโอ้ย
นี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ใส่กางเกงในบ่นี่
กางเกงซาบจ้
อ๋อ
โอ้ย ตาย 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 ตาย
นี่ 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 เกียร์
สิไปหาผัวเป็นเถ้าแก่เดี๋ยวนี้
เกียร์โฟร์อยู่ตรงนี้นะ มือกล้อง อาจารย์มือกล้องนี่ โฟร์นะครับ ขับเคลื่อนนะครับ นี่ปรับตรงนี้ สองล้อ สี่ล้อ สองล้อ หรือออโต้ โฟร์วีลได้เลย
สามารถเลือกได้
ใช่นะครับ
ว่าจะเป็นสองหรือจะเป็นสี่
เหมาะแก่การขับขึ้นเขาลงห้วย
แม่น แล้วก็ปรับ
ขับขึ้นเขา
ปรับเอา
นายหัวไปขนทุหลอกทุเรียน
โอ้ย นะครับ สิหาผู้บ่าวเป็นนายหัวอยู่เด้
หาผัวเป็นนายหัวเด้อน้อง
เพราะนั่นก็บ่ได้ขับจักเทื่อดอก โฟร์วิล โฟร์วีลเนี่ยเนาะ
สิได้ขับฟอร์จูเนอร์โฟร์วีลขึ้นเขา
ลงห้วย
เผลอๆได้ผัวเจ้าของสวนทุเรียน สวนลำไย ได้เสร็จปุ๊บ
อันนี้
บ่ได้ขับฟอร์จูเนอร์นั่งสบายเด้ ไปขับหัวเดียวไปเก็บผลไม้คือเก่าอีก ลำบากกว่าเดิมอีกทีนี่
หัวเดียว เพลาลอยด้วยนะ คอกด้วยทีนี้ อยู่นั่งได้อยู่หลังคอก บัดทีนี้โยนทุเรียนจังสิ ป๊าด ตัวดำปื๋อเลยบัดทีนี้
เอาเก่าแล้ว
อ่ะ มา สำหรับคันนี้พี่ปิยะ
จ้า
ผ่อนเท่าไหร่ดี
ผ่อน 8,000
8,000 ตลอดสัญญา หลังกล้องเบะปากแล้ว
<laughs> อาจารย์มือกล้องแม่นอีหลีบ่ แม่นอีหลี เอาสิไปต้มเฮ็ดหยังครับ เอ้า
แม่น ทักมาก่อน ทักมาก่อนนะคะ
จัดให้ได้ครับพี่น้อง ใช่ มาโลดนะครับ เอารถมาแล้วก็ฟ้าวมาซื้อ
มาซื้อ มาซื้อ
บ่แม่นบอกว่าเอามาเลย เอามาเลย ข่อยเอามาให้
เอามาแล้ว
มาแล้วโทรหาข่อยผู้แรก
บ่มีแม้ บ่มีแม้ขนาดจอง จองก็บ่มา บ่มา
บ่ได้เอาเงินจองแม้แต่บาทเดียว
แม่น อ่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ คันนี้เป็นรถอีซูซุเครื่อง 3,000 4 Wheel ปี 22 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 529,000 บาท
แม่นครับ
ทักมา ลดไปเลย 20,000 บาทนะคะ
เหลือ 509,000
แม่นแล้ว ผ่อน 8,000 ตลอดสัญญานะคะ
แม่น
จ้ะ 8,000 ตลอดสัญญา ใครสนใจ ติดต่อหาเซลเอ็นได้นะคะ ที่เบอร์ 0984084454 เบอร์นี้ทักบ้านเขียวได้ด้วยนะคะ ใครที่เบอร์ไม่ทันก็กอเอา
กอฟังเอา
กอฟังเอาเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้น้องเอ็มกับพี่ปิยะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ